สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาเปิดคลิปกันแบบมุมแปลกตากันไปอีกแล้ว ใช่แล้วค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนออกไปข้างนอกกันอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปบางแสนกันจ้า
สามารถยืนแบบเกาหลี
เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามีเพื่อนขับรถด้วยอีกหนึ่งคน ก็วันนี้เนี่ยมีความแบบนุบนิบแม้ใส่ที่คาดผมก็คือมีความแบบยืมเพื่อนมานะคะ แต่ใดๆที่คือพีคกว่านั้นเดี๋ยวเราจะแพนกล้องให้ทุกคนดูนะคะ พีคกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม ฝนตกจ้าฝนตกไปเลยแบบว่าตอนแรกเนี่ยก่อนออกจากบ้านก็คือตอนประมาณเที่ยงอะไรเงี้ยก็คือว่าแดดจ้ามาก ตอนนี้ก็คือแบบฝนตกไปแล้ว เดี๋ยวแดดต้องออกแน่นอนค่ะทุกคนเราเชื่ออย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่บางแสนกันแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปคาเฟ่ค่ะเราก็เลยมาแวะทานอาหารก่อนที่ร้าน E-Cha Chicken and Beer นั่นเอง ร้านนี้นะคะเขาก็จะเป็นร้านอาหารสไตล์เกาหลีนะคะ ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเขาไปทำงานที่เกาหลีมานะคะแล้วเขาก็ชอบแล้วเขาก็เลยเก็บบรรยากาศของร้านอาหารที่เกาหลีนะคะ มาทำอยู่ที่นี่ ตรงนี้นะคะเรียกว่าถนนเส้นลงหาดอยู่ตรงข้ามปั๊มปตทนะคะ ใกล้ๆกับวงเวียนที่อยู่ตรงบางแสนนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายเก็บบรรยากาศภายในร้านแล้วก็อาหารของที่ร้านนี้มาให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวทุกคนรอดูกันนะคะ จากอะไรก่อนดี มาดูที่ไก่กันก่อน เมนู signature ของเขา ถ้าเกิดใครดูตอนดึกๆไม่โฟกัสด้วย นั่น เราจะมาลองชิมไก่กันอีกครั้งหนึ่งว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะมาดูกัน รสเขาเนี่ยแบบว่า หวานมากหวานแบบกำลังดีทุกคนมันจะไม่ได้แบบว่าไม่ได้ไปทางเค็มไม่ได้ไปทางอะไรเงี้ยก็อย่างชื่อเขาแหละค่ะก็เป็นไก่อะไรนะ ไก่เกาหลีราดซอสน้ำผึ้งไก่เกาหลีราดซอสน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็จะรสชาติแบบหวานแล้วก็แป้งของเขาอะคือกรอบแบบกรอบเลยอะทำให้แบบว่าเนื้อไก่กับแป้งมันเข้ากันแล้วมันแบบ ทุกคนนึกออกไหมคะ
กรุบกรุบ
แนะนำถ้าเกิดสมมติว่าใครนะคะที่อยู่แถวนี้ที่อยู่แถวบางแสนนะคะหรือใครที่อยากแบบหาร้านอาหารเกาหลีเกาหลีอร่อยแล้วก็แบบว่าได้มาเที่ยวบางแสนด้วยเนี่ยก็คือร้านนี้เลยนะคะชีอาไม่ใช่อีชา <laughs> อีชานะคะ Chicken and Bar
E-Cha Chicken and Beer ไม่ใช่บาร์และไม่ใช่ ชา อี
เรามาดูต๊อกกันต่อ ไม่ต๊อกเขาก็จะแบบ ว้าวไม่โฟกัสเลย คือบอกก่อนว่าเราเป็นคนชอบกินต๊อกมากแล้วก็จะหาร้านที่แบบกินต๊อกแล้วแบบอร่อยอย่างเงี้ยจะยากแต่ว่าร้านเนี้ยเนี่ยทำได้ดีนะคะเพราะว่าแป้งเขาเนี่ยมันจะมีความแบบมันหนึบอ่ะมันสู้ลิ้นอ่ะมันสู้ฟันกันอะแบบว่า
มันแบบต่อสู้กันเลยอะ
มันแบบพอเคี้ยวปุ๊บแล้วแบบบึ้ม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  อร่อยมากทุกคนถ้าเกิดว่าใครมานะคะก็ต้องสั่งนะคะไก่กับต๊อกบกกีเนี่ยก็คือเป็นเมนูที่ต้องสั่งต่อไปเราจะไปกันที่เมนูหมูเอาสไลด์กวางก่อน
ไม่ถึง เอาหมูวางอีก
แล้วก็หมู แล้วก็กระเทียม อะไรอีก
แล้วก็พริกลองก่อนละกัน
แล้วก็กิมจิ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้าน Follow the Drip เรียบร้อยนะคะก็คือมาตอนแบบตอนนี้5 โมงตอนนี้5:50นะคะร้านก็คือปิด6 โมง <laughs> เฉียดฉิวมากเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบวิวแบบติดทะเลเลยตอนนี้อาจจะดูมืดไปบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่า จะเป็นยังไงต้องรีบไปก่อนร้านปิดเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยคือเขาอะทำเป็นเหมือนแบบเป็นโรงแรมเก่าทุกคนแล้วก็เปลี่ยนเอามาเป็นคาเฟ่นะคะ นี่เลยร้าน Follow Drip นะคะอยู่ตรงเขาสามมุกเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเดินลงมาข้างล่างนะคะ เนี่ยถ่ายพรีเวดดิ้งก็ได้ก็คือสวยเลย เลิศเด้อทุกคนตรงนี้บรรยากาศแบบพระอาทิตย์ตกดินใดๆแต่วันนี้น้ำก็คือขึ้นแรงมาก แล้วลมก็แรงมากเหมือนกัน แต่สีในกล้องนี่สวยเหมือนกันเนาะ แอบดูดีกว่าของจริงด้วย ก็คือแนะนำนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าใครจะมาที่นี่เนี่ยอยากให้มาแบบช่วงประมาณเย็นๆ 3-4 โมงกำลังดี ช่วงแบบแดดกำลังแบบใกล้จะตกดินรำไรรำไร
นี่ไงจะตกแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่แบบว่า ให้มันมีแสงนิดนึงอะเพราะว่าบรรยากาศอย่างเนี้ยคือสวยเลยนะ แต่ว่าวันนี้เรามาแบบช้ามาก ในทุกคน เดี๋ยวเราไปถ่าย คือแสงในกล้องมันดูแบบยังดูสว่างมากเลยอะแต่ของจริงก็คือมืดไปแล้วนะ นี่คือผู้ร่วมทริปของเราคนเดิม วันนี้ทางเราก็คือมีแคมเปญจะทำงานถ่ายเหมือนแบบว่าในนางเอกซีรีส์เรื่อง Hometown Cha-Cha-Cha นะคะ แต่ว่าลมแรงมากแล้วก็น้ำแรงมาก
ไปแล้วไม่เอาแล้วเห็นในเล็บใช่ปะ ตรงนั้นคือถ่ายได้ แต่ตอนนี้น้ำท่วม
ไหนนะคะ ตรงไหนที่เพื่อนบอกว่าถ่ายได้
ตรงนี้คือจริงๆอ่ะมันจะแบบสามารถยืนแบบเกาหลี
เกาหลีมาก
โชว์เกาหลี
ทางขึ้นมาเนี่ยอาจจะดูแบบยากลำบากนิดนึงนะ แต่ว่าแมปตรง ทุกคนไม่แน่ใจว่าทุกคนอาจจะเลยหรือเปล่า คือข้างหน้าเนี่ยเขาว่าเป็นเหมือนโรงแรมเก่า และนี่นะคะก็เป็นการเที่ยวบางแสนแบบ one day trip แบบงงๆ เป็นแบบปุ๊บปั๊บทัวร์ <laughs> เป็นแบบปุ๊บปั๊บทัวร์แล้วก็เดี๋ยวเราคิดว่าเราน่าจะกลับมาที่นี่กันใหม่นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบคลิปแบบแนวนี้นะคะ เป็นแบบสไตล์ vlog อะไรอย่างเงี้ย พาไปเที่ยวพาไปกินอะไรเงี้ย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ